สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึงกับเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ บ่าวตึงก็มีงัวไทยกี้อีกแล้วครับ แม่ท้ายสูงร้อยสิบห้าเซนครับตัวนี้ครับ มีลูกมาแล้วตัวที่สามครับ เป็นลูกเพศเมียครับอยู่ทางข้างครับ แม่เครื่องดำครับ งัวสีกาบไหลครับ จมูกสีดำครับ ลูกเพศเมียหนังหนาครับลูกครับ วัยสามเดือนครับ แม่เป็นงัวปล่อยครับบ่ฮู้ว่าจะสมหรือยังครับ แต่บ่าวตึงบ่ได้ตรวจท้องให้ครับ เอาให้พี่น้องไปลุ้นเองครับพี่น้องครับ แม่เพศดำสนิทครับ เป็นงัวสีกาบไหลครับ นมสีเต้าครับ โคมนี่ครับ ราคาเบาๆมาอีกแล้วครับงัวไทยกี้ครับ สองหมื่นเก้าพันคือเก่าครับพี่น้องครับ ราคานี้ครับ น่าสนใจอีกแล้วครับ ลูกหนาแห้งครับ ลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่ครับ หน้าหนาเลยครับหนังหนาครับงัวสีกาบไหลครับ เพศเป็นเพศดำครับ เงาหางใหญ่ๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวเชื่องๆครับ เล็บดีคอขาดีครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสิบห้าเซนนะครับเด้อ จมูกสีดำครับ ขอบหูสีดำครับ ขอบตาสีดำครับ สีกาบไหลครับพี่น้องครับ สูงร้อยสิบห้าเซนครับแม่ครับ หน้าขาติดโบสครับ หน้าขาดำครับ นมสีเต้าครับ มีลูกมาแล้วสามตัวครับ อันนี้เป็นงัวปล่อยครับ เอาไปรุ่นเอาครับว่าท้องหรือบ่ท้องครับ แต่ว่าบ่าวตึงขายในราคาแม่ลูกครับ บ่ได้ตรวจท้องให้ครับ ให้พี่น้องไปรุ่นเองครับ แม่ลูกสองหมื่นเก้าครับ ราคาเบาๆครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งโคมครับ ชุดนี้ครับหนึ่งโคมครับ หายากครับงัวไทยกี้ครับ อันนี้บ่แม่นกี้น้อยปานใดครับ กี้พามาอยู่ครับ โอ้ลูกลูกงามแฮงพี่น้องหนังหนาครับ หัวสีแดงครับ ว่าเป็นกระป๋อมคอแดง เพศเพศดำครับพี่น้องครับ เงาหางครับ เงาหางแมงป่องครับ ได้เงาหางแมงป่องมาอีกแล้วครับ ลูกครับ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับน่าสนใจครับราคาเบาๆครับสองหมื่นเก้าพันครับ ใกล้ๆนี่ส่งฟรีเลยครับไกลนี่เพิ่มค่ารถให้บ่าวตึงอีกครับ เพราะว่าบ่ได้ผ่านหลายครับงัวกี้ครับพอได้เล่มครับพี่น้องครับ ซอยค่าน้ำมันบ่าวตึงเนี่ยเด้อครับเด้อครับน้ำมันแพงหลายครับช่วงนี้ครับ ใครสนใจครับโคมนี้ครับ เอาไปเลยครับเพศเมียอย่างดีครับ แม่สิได้รับการเปลี่ยนเข้ากับฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุง ให้เรียบร้อยครับแม่ครับ ตอนนี้บ่ทันได้เปลี่ยนเข้าอยู่ครับ จัดส่งเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ครับพี่น้องครับ เพศดำเบิ่งช่วงท้ายครับเบิ่งช่วงท้ายทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกเงาหางแมงป่องครับเป็นคอเป็นคออยู่ครับ พวงหางสีดำแม่ไทยสูงร้อยสิบห้าเซนครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ พร้อมเดี๋ยวจัดส่งครับพี่น้องครับ มีโคมเดียวนะครับเด้องัวไทยกี่มื้อนี้ครับ โอ้ยลูกหนาแห้งครับลูกครับ ส่วนมากให้ลูกงามลูกหนาครับงัวไทยกี่ครับ เห็นหลายๆโคมที่ผ่านมาครับ ขวัญจับหมองนั่งทับทั้งแม่ทั้งลูกครับเบิ่งครับขวัญครับลักษณะครับ เล็บก็งามพี่น้องเล็บก็งามครับ เล็บสักดีอยู่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับเล็บสีดำครับ จมูกสีดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่สีกาบไหลครับ ลูกก็สีกาบไหลครับแต่ว่าลูกหัวสีแดงครับ คล้ายๆกับปอม ข้อแดงจังซี่นะครับ ใครสนใจนะครับเด้อว่าคมนี่ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับท่านไหนที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับรอจัดส่งอยู่ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม